สาวส่งของยากจนก้าวเข้าไปในคฤหาสน์หลังใหญ่ พรมแดงใต้ฝ่าเท้านุ่มจนเธอรู้สึกแปลกแยก แชนเดเลียระยิบระยับเหนือศีรษะราวกับจะบดบังตัวตนของเธอให้เล็กลง เธอจับกล่องพัสดุในมือแน่น กลิ่นน้ำหอมราคาแพงอบอวลไปทั่ว สายตาของสาวใช้และพนักงานในบ้านจับจ้องมา มีแต่ความเย็นชาไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเป็นมิตร เธอกลืนน้ำลายฝืนเดินต่อไปข้างหน้า เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องไปทั่ว แล้วประตูบานใหญ่ก็เปิดออก ชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพงก้าวออกมา เขาส่งสายตามองเธอจากศีรษะจรดปลายเท้า แววตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ ทำไมถึงให้คนแบบนี้เข้ามา เขาพูดขึ้นเสียงแข็ง เธอกระชับกล่องในมือพยายามเก็บสีหน้า ฉันมาส่งของค่ะ เสียงของเธอมั่นคงแต่หัวใจเต้นแรง เขาหัวเราะในลำคอเหยียดยิ้มมุมปาก เธอดูเหมือนคนใช้มากกว่าคนส่งของนะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากพนักงานรอบข้าง เธอเม้มริมฝีปากมือที่จับกล่องสั่นเล็กน้อย ความอับอายแล่นขึ้นมาจนใบหน้าร้อนเผา เธอยืนนิ่งไม่ตอบโต้อะไร เขาส่งสายตาให้สาวใช้ข้างหลัง เอาเงินให้เธอแล้วไล่ไปซะ สาวใช้หยิบธนบัตรออกมาจากกระเป๋า ยื่นมาทางเธอ เธอกำมือแน่น ความโกรธพุ่งขึ้นมาในอก แต่ยังคงเก็บอารมณ์ไว้ เธอสูดลมหายใจลึก ฉันไม่ต้องการเงินของคุณ เสียงของเธอหนักแน่นกว่าที่ตั้งใจ ชายคนนั้นเลิกคิ้ว เธอไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร เขาก็ดอกจ้องมองเธอราวกับเป็นฝุ่นใต้เท้า เธอเงยหน้าสบตาเขาตรง ฮ่าฮ่า ฉันรู้ค่ะคุณเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทใหญ่โต เธอหยุดไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยต่อ แต่คุณอาจไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร เธอเอื้อมมือไปหยิบสร้อยคอที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อ ดึงมันออกมาให้เห็น จี้เล็กๆรูปดาวยังคงเปล่งประกาย สายตาของชายคนนั้นเปลี่ยนไปทันที สีหน้าของเขาซีดลงริมฝีปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา สาวใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆเบิกตากว้าง เป็นไปไม่ได้ เสียงกระซิบดังขึ้นจากพนักงานรอบข้าง เธอยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งสงบ ปล่อยให้ความเงียบค่อยๆกลืนกินบรรยากาศทั้งหมด ชายคนนั้นก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ดวงตาของเขาไหววูบ เขาจ้องมองจี้รูปดาวในมือเธอราวกับเห็นบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เธอได้สร้อยเส้นนี้มาจากไหน เสียงของเขาแหบพร่าแตกต่างจากความเย่อหยิ่งเมื่อครู่ เธอกำมันไว้แน่นก่อนจะพูดช้าๆ ชัดเจน ฉันมีมันมาตั้งแต่เด็กเป็นสิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่ ความเงียบหนักอึ้ง พนักงานรอบข้างเริ่มหันมามองกันเองกระซิบกระซาบอย่างสับสน ชายคนนั้นกลืนน้ำลายลมหายใจขาดห้วง มันเป็นไปไม่ได้ มือของเขาสั่นเมื่อยกขึ้นมาปิดปาก เธอชื่ออะไร เธอสูดลมหายใจลึกจ้องตาเขาไม่กระพริบ ฉันชื่อลลิตา ร่างของชายคนนั้นชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดวงตาที่เคยเย็นชาเต็มไปด้วยความตระหนก ลลิตา เขาพึมพำชื่อเธอเบาๆราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอเห็นมือของเขากำแน่นสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่เพิ่งพบอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ลลิตา เขาพูดอีกครั้งคราวนี้เสียงแผ่วเบา เป็นไปไม่ได้ลูกของฉันหายไปตั้งแต่ยังเด็ก เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอก ลูกของคุณ เธอขมวดคิ้วรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอในดวงตาที่เคยแข็งกร้าว ลลิตา ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ลูกจะอายุ 25 เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง มือที่จับสร้อยไว้เย็นเฉียบ ฉันอายุ 25 เสียงของเธอสั่นเครือ พนักงานรอบข้างเริ่มถอยห่างบรรยากาศตึงเครียด ไม่มีใครกล้าส่งเสียง ชายคนนั้นจ้องมองเธอ แววตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ปั่นป่วน ลูกใช่ลูกจริงๆหรือเปล่า เธอหายใจไม่ออก ความทรงจำบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว เธอเห็นภาพจางๆของมือที่เคยอุ้มเธอ เสียงหัวเราะของผู้ชายคนหนึ่ง เสียงอ่อนโยนที่เคยกล่อมให้เธอหลับ เธอส่ายหน้าพยายามตั้งสติ ไม่จริง เธอกระซิบมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เขายกมือขึ้นมาราวกับอยากจะสัมผัสใบหน้าเธอ ลูกของพ่อ เธอสะบัดตัวถอยหลังอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันกำลังจะระเบิด ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนคว้าง เธอไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรอีกแล้ว เธอส่ายหน้าแรง ฮ่าฮ่า ไม่ยอมรับไม่เชื่อไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจเต้นเร็วเกินไปมือเย็นเฉียบเหมือนไร้เลือดไหลเวียน ไม่ฉันไม่ใช่ลูกของคุณ เสียงของเธอสั่นแต่แววตามุ่งมั่น ชายคนนั้นมองเธอแววตาสับสน เจ็บปวด ลูกพ่อไม่เคยลืมลูกเลย เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เธอถอยหลังแทบสะดุด ทุกคนรอบข้างเงียบกริบไม่มีใครกล้าพูดอะไร ฉันถูกทิ้งตั้งแต่ยังเด็ก เธอพูดออกมาอย่างเจ็บปวด ฉันโตมาโดยไม่มีใครไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีครอบครัว น้ำตาคลอในดวงตา แล้วคุณกล้าพูดว่าคุณเป็นพ่อของฉัน ชายคนนั้นหน้าซีดลง เหมือนถูกตบด้วยความจริงที่โหดร้าย เขาหายใจสั่นลูบหน้าตัวเองแรง ฮ่าฮ่า พ่อไม่เคยทิ้งลูก พ่อหาลูกมาตลอด เสียงของเขาแตกพร่าร่างกายสั่นน้อย ฮ่าฮ่า แล้วฉันล่ะ เธอถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ ฉันต้องอดทนต้องดิ้นรนต้องทนทุกอย่างมาตลอด เธอกำหมัดแน่นความเจ็บปวดที่อัดแน่นในใจทะลักออกมา คุณอยู่ไหนตอนฉันต้องการคุณที่สุด เขาไม่สามารถตอบได้ ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจ มันเป็นความผิดของพ่อ เขายอมรับเสียงเบา เธอหัวเราะในลำคอแต่ไม่มีความสุขอยู่ในนั้นเลย ความผิดของคุณ ใช่มันเป็นความผิดของคุณ น้ำตาหยดแรกไหลลงมาตามแก้ม เธอรีบเช็ดออกไม่อยากให้เขาเห็นความอ่อนแอ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว เธอหันหลังเตรียมเดินออกจากคฤหาสน์ หัวใจของเธอเหมือนกำลังจะแตกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลัง เสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยิน อย่าไป เธอชะงัก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงนั้น เสียงที่เธอรู้สึกเหมือนเคยได้ยินมาก่อน เสียงของแม่ ร่างของเธอแข็งทื่อ หัวใจเต้นโครมคราม เสียงนั้น เสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความววอน เธอหันขวับกลับไปทันที ร่างของหญิงวัยกลางคนยืนอยู่ที่บันได เธอสวมชุดผ้าไหมสีขาวผมยาวสยาย ดวงตาของเธอแดงก่ำ มือของเธอกำแน่นราวกับกลัวว่าคนตรงหน้าจะหายไป ลลิตา เสียงนั้นเอ่ยชื่อเธออย่างสั่นเครือ หญิงคนนั้นก้าวลงบันไดช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาจับจ้องเธอเหมือนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ ภาพบางอย่างไหลเข้ามาในหัวของเธอ มืออบอุ่นที่เคยลูบหัวเธอเบา ฮ่าฮ่า เสียงกล่อมเบาๆในคืนที่เธอร้องไห้ แม่ เธอกระซิบออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงคนนั้นสะอื้น ใช่แม่เอง เธอกลืนน้ำลายร่างกายหนักอึ้ง ไม่เป็นไปไม่ได้ เธอส่ายหน้าถอยหลัง แม่ของฉันทิ้งฉันไปแล้ว หญิงคนนั้นทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลไม่หยุด ไม่แม่ไม่ได้ทิ้งลูก เสียงของเธอแตกเป็นเสียง ฮ่าฮ่า แม่หา ลูกมาตลอด เธอรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก หัวใจของเธอกำลังต่อสู้กับความจริง ดวงตาสองคู่สบกัน เต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เต็มไปด้วยความรักที่สูญหายไปนานหลายปี เธออยากจะเชื่อ แต่ก็กลัวที่จะเชื่อลลิตา แม่ขอโทษ หญิงคนนั้นเอื้อมมือมาหาเธอ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เธอควรเชื่อไหม หรือควรเดินออกไปแล้วไม่หันกลับมาอีกเลย เธอยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด มือของหญิงคนนั้นยังคงยื่นมาหาเธอ แผ่วเบา อ้อนวอน แต่เธอไม่อาจขยับเข้าไปใกล้ หัวใจของเธอสับสน ความโกรธความเศร้าและความคิดถึงปะทะกันจนปวดหัว ทำไมเพิ่งมาหาฉันตอนนี้ เสียงของเธอสั่นไหว หญิงคนนั้นสะอื้น ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับพยายามกลืนก้อนน้ำตาลงคอ แม่แม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เธอหัวเราะในลำคอ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ตั้งใจ แล้วฉันล่ะ ดวงตาของเธอแดงก่ำ ฉันต้องใช้ชีวิตเหมือนหมาข้างถนนต้องดิ้นรนต้องอดทนต้องเอาตัวรอดในโลกที่ไม่มีใครคอยช่วย มือของเธอสั่น ในขณะที่พวกคุณมีชีวิตที่หรูหราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เธอกัดฟันแน่น แล้วฉันล่ะ หญิงคนนั้นร้องไห้หนักขึ้น น้ำตาไหลลงมาราวกับสายฝน แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ เธอส่ายหัว เธอไม่อยากฟังคำว่าขอโทษ มันสายไปแล้ว หรือ มันยังไม่สายเกินไป ภายในใจของเธอมีเสียงสองเสียงกำลังต่อสู้กัน หนึ่งเสียงบอกให้เธอหนีไปจากที่นี่ อีกเสียงหนึ่งกระซิบบอกให้เธอลองเปิดใจอีกครั้ง เธอเม้มปากแน่น ความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง ทุกคนต่างรอฟังคำตอบของเธอ เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วตัดสินใจ ฉัน เธออ้าปากแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ เธอมองใบหน้าของหญิงคนนั้น ดวงตาที่เปียกชื้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความเจ็บปวด เธออยากจะโกรธอยากจะหนีไปจากที่นี่ แต่หัวใจของเธอกลับสั่นไหว แม่รู้ว่าลูกเจ็บปวด หญิงคนนั้นพูดเสียงแผ่ว แม่ไม่ขอให้ลูกให้อภัย แต่ขอให้ลูกฟังความจริงก่อน เธอกำมือแน่น ความลังเลพุ่งเข้าจู่โจมหัวใจของเธอ เธอไม่อยากฟัง ไม่อยากให้ตัวเองอ่อนแอ แต่ส่วนลึกในใจเธออยากรู้ อยากรู้ว่าความจริงคืออะไร เธอเงยหน้าขึ้น มองหญิงคนนั้นตรง ฮ่าฮ่า